ต้องใช้มีแต่แบบเสือเจ้าค่ะ
ไปได้โลกแป้งหน้านอนซูซี่ได้ โอ้โลตกซูซี่กันนะไก่กัน
เพราะว่าเสื้อผ้าเพิ่นฝากมาบริจาคอันนี้นะ
โดย
คนลาวเฮานี่แหละอยู่เซโน
คนเซโน
แม่นพี่น้องเอ้ยเต็มกระสอบลายบักใหญ่
เขาจะแจกหลายที่
เพิ่นว่าแล้วแต่เจ้าสิเอาไปแจกทางใดก็ไปแจกเราอะแจกคนทุกข์คนยากนั่นแหละ เอาเลยว่า ได้บ่มีปัญหาดอกก็สิไปแจกจ่ายให้ว่า
มักว่าพึ่งมึงเด้อ
แช่
พอบ่ได้คัดได้หยังนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นยัดมาเนี่ยเฮาก็จกมาให้แล้วก็กองให้
โอ้ มันพอดีคอยเสื้อใหญ่คอยมามากเสื้อนั้นแล้วคอยเอา
บ่มาก็ให้อ้ายเจ้า
อันนี้ของเจ้า
เออให้แหละเจ้าใส่แบบนี้เด้อ
เราหมักตัวน้อย
ตัวมันใหญ่เจ้าให้อ้ายเจ้า
โอ้ยมันใหญ่คอยมามักช้ำน้อยช้ำนี้คอยเอา
ให้อ้ายให้น้องใส่ไม้น่ะไปไว้ในใส่ละไม้
เราหมักเสือไปเอา
เออ
มักเสื้อน้อยนี่คอยเอาอันนี้มันบ่พอดีคอยดอกสำนีมัน
ไปใส่ได้เสือน้อยโซ่หน้าโซ่หลังอยู่
เสือคอยเอาให้เจ้าแล้วว่าเนี่ย
โอ้ <laughs> ไอ้ชำนี้คอยมักอันนี้ก็มักเสื้อใหญ่แล้วก็เอา
สามีคอยหมัก
เออไว้ใช้ดำไห้ดำ
นี่เด้เข้ากับอ้ายเจ้าได้นี่สโลว์ได้นี่
เออไว้ให้เรา
บ่สโลว์เด้อนี่เด้อ
อันนี้จะมักอยู่ดอกตัวนี้
มันบ่พอดีดอกเฮ้ยมักใหญ่นึงเนาะ
ใหญ่บ่เจ้าเป็นตัวน้อยบ่
ตัวน้อยบ่ดีดอกบ่พอดีบ่พอดีติ
หัดอันนั้นเอาเสือกมาผูกแอวเอา
ใช่ไป
ใส่เกี่ยวเขา
ขับไปจะได้หมักกาว
นี่เสือกกันหนาวนี่ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิร์ดสุผู้สุคน เบิร์ดสุหมองสุบอนนะพี่น้องเด้อพบเพาะกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่า คือเดิมเพิ่มเติมกา มื้อนี้ก็เข้ามาหาทาง พี่สาวของนางลอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่า มาขายเห็ดปวก หรือว่าเอื้อยของ นางลอยหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะ เฮากะ มาทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น มื้อนี้ก็ดีเนาะ หลังจากที่บ่ได้เข้ามาก็ โดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายมื้อแล้วละเฮาบ่ได้เข้ามากันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับครอบครัวนี้ก็ดีเนาะเพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลือและก็การเมตตา จากผู้หลักผู้ใหญ่บ่าวลาวว่าเพิ่นก็ เบื้องต้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพี่แหละเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อข้าวไปช่วยเหลือครอบครัวที่ว่าเพิ่นทุกข์ยากขาดเคินนั่นแหละเนาะ เฮาก็ซื้อข้าวมาแต่ว่าเฮาแบ่งไปหลายๆครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะและก็แบ่งให้ครอบครัวของเงิน สาวพรวิไลเพิ่นนำแน่เนาะ ก็บ่หลายอย่าห่างเนาะน่าสิมีเสื้อผ้านำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ลูกเพิ่นมาดีค่ะ เบิ่งจะเอามาหลอก
เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
เอาขนมมาหลอดเล็กน้อยก่อน
เสื้อผ้าได้นี่นะ
อ้าย
แต่ว่าเสื้อผ้านี่นะสิเอาลงให้อยู่นี่
สบายดีสมิง
สบายดี
เนาะสิแบ่งกันหั่นแหละ
น้อย
สิแบ่งกันเนาะ แล้วเราก็จะเอาเข้าบ้านนั้น
เป็นชื่อ
ใหญ่เพิ่นแน่เนาะ จะเข้าบ้านใหญ่เพิ่น
ลูกผมเป็นคือกัน
เนาะบ้านใหญ่บ้านน้อย
เป็นกันเด้อหน่อยๆนกเอาละ
เห็นไหนทูดู
นกทุก
ทูแล้วบัด
เป็นถูแล้วบ่า
ได้กินแล้วผมเป็นทู
สบายดี
เอามัน
สบายดี
เอามาหลอดเล็กน้อยดิ
โดย เนี่ยไหม ให้หน่อย ใส่ลูกน่ะคือเห็นมา
ลูกอยู่เฮือนผู้บักแป่ง
เป็น
แปลงบักปอง
ถือไว้กัน
บักขาวหน่อย
เอาแล้วไปจากขนมถือไว้นี่ขนมนะขนมป้าถือไว้นะนี่นะอยากเล็กน้อยสิก่อน
มาดิ ไว้ขนม
มาถือไว้ อ้าว
ขันบอกมาบ่ให้กิน
นายมาให้กินนั่นไปถือไว้แม่
เออ
ถือไว้ก่อนเอาหน่อยนี่นะขนมอยากขนมเถอะเด้อ
มาดิ จักเว้ายังดอกบ่จักนำดอก เอากันได้ดิ
เอาหยอดลูกเราให้กินขนม
ได้ยังสู่ลูกกินน่ะ
อยากขนม <laughs> กินไวๆทอดไก่
ได้ยังสู่ลูกกินนะกินไวๆ
ทอดไก่ทอดไก่หรือทอดไข่
ทอดไข่
เออ ทอดไก่
ทอดไข่หัน
อะไรดู
ขึ้นเทิงขึ้นเทิง ขึ้นไปลงมาแล้วพาให้พาไป
อีกอย่าง
เสื้อผ้านำ
อันนี้
เอากระสอบเข้ามาก่อน
อย่างเดียววะ
ตอนนั้นแล้ว พอเนาะ
ถือไว้แล้ว
เอียงอันไปตะบู
ตะปู
ตะปู เสื้อนะเบิ่งดูเสื้อนะ เอาลงมากองอยู่ในรถเสื้อนะ เป็นได้มันบ่มีธงมีไทย เอาฮัม สมิงเอาหับเอาไปอันนี้
มา
นี่ เออนั่นแหละ
บอกว่าฮุบฮุบเลยแหละ
พอ
ถือไว้บักแป้งกันแล้ว
นี่กองอยู่นี่รถนี่
หาทางไปแบบนั้นแหละ
เอาเลยอย่าสะไปอันนี้ เอาแบบนี้เลยเด้อ
สบายดีพี่น้อง
โดย
ดีใจอยู่บ่
สบายดี โดย
โดย
ดีใจอยู่
คือบ่ดีใจแท้
อันนั้นเหรอ
เสื้อผ้า ต้องใช้มีแต่แบบเสื้อเจ้าค่ะ
ไปไหนโลกแป้งหน้านอนซูซี่ได้ โอ้โลตกซูซี่กันนะไก่กัน
เพราะว่าเสื้อผ้าเพิ่นฝากมาบริจาคอันนี้นะ
โดย
คนลาวเฮานี่แหละอยู่เซโน
คนเซโน
แม่นพี่น้องเอ้ยเต็มกระสอบลายบักใหญ่
เขาจะไปแจกรายที่
เออ
เพิ่นว่าแล้วแต่เจ้าสิเอาไปแจกทางใดก็ไปแจกเราอะแจกคนทุกข์คนยากนั่นแหละ เอาเลยว่า
เจอได้แล้วแป้ง
ได้บ่มีปัญหาดอกก็สิไปแจกจ่ายให้ว่า
มักว่าพึ่งมึงเด้อ
เพ
แช่งไว้ลูก
อบ่ได้คัดได้หยังนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นยัดมาเนี่ยเฮาก็จกมาให้แล้วก็กองให้โลด
โอ้ยมันมาพอดีคอยเสือใหญ่คอยมามากเสือนั่นแล้วคอยเอา
บ่มักให้อ้ายเจ้า <coughs> เออหั่นแหละเจ้าใส่แบบนี้เด้อ
อันเอกของเจ้าอะไรนั่นน่ะ
เราหมักตัวน้อยๆ
ตัวมันใหญ่เจ้าให้อ้ายเจ้า
โอ้ยมันใหญ่คอยมามักช้ำน้อยช้ำนี้คอยเอามันพอดี
ให้อ้ายให้น้องใส่ไม้น่ะไปไว้ในใส่ละไม้
เราหมักเสือไปเอาให้
เออ
มักเชื่อหน่อยนี่คอยอ้าวอันนี้มันบ่พอดีคอยดอกสำนีบางไง
ไปใส่ได้เสือน้อยโซ่หน้าโซ่หลังอยู่
เสื้ อคอยเอาให้เจ้าแล้วว่าเนี่ย
โอ้ <laughs> ไอ้สำนีคอยมักอันนี้ก็มักเชื่อไงแล้วก็เอา
สามีคอยมัก
เออไว้ใช้ดำไห่ดำนาไป
นี่เด้เข้ากับอ้ายเจ้าได้นี่สโลได้นี่
เออเอาไว้ให้เรา
ใส่เกี่ยวเข่าเด้
บ่สโลเด้อนี่เด้อ
ใส่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ อันนี้จะหมักอยู่ดอกตัวนี้
มันบ่พอดีดอกเฮ้ยบางใหญ่นึงเนาะ
ใหญ่บ่เจ้าเป็นตัวน้อยบ่
ตัวน้อยบ่ดีดอกบ่พอดีบ่พอดีติ
หัดอันนั้นเอา เสือกมาผูกแอวเอา
อืม ใช่ไป
ใส่เกี่ยวเขา
พับไว้จะได้หมักกะเอา
นี่เสื้อกันหนาวนี่
จะได้บ่หมักกะเก็บไว้
บัดหนาวๆนี่
แบบผมแบบ ถึกผลบ่
ฮะ
ชื่อ
เอิ้นให้มาคือยากเท่เดียวนี่
เออเอาตะโกนออกไป
ฮะ ห่วย สบายดีป่าลุงดูหะ
สบายดีเด้อ
นกมือนำตี
<laughs>
โอ้หมอนี่ อย่าให้บ่าวลาวหายแม่
สบายดีป่ะลูก
มาเลยกินขนม
กินขนม
เราว่าปานบ่เคยเข้ากล้องปานบ่เคยมาหานี่
โอ้ ยกะละฮัลโหล
เนาะสมิงขาว
จะมิงยังเราเห็นหยาด
ได้กินขนมแล้วเงียบ
ไปตัดผมให้หมอนี่แม่นแม่อีบ่
คอยหมดสมิงก็คอยไพ่สิตัดไอ้ถ้าคอยตัดเอง
อืม
เออคอยมักเชือตัวนี้น้อยๆนี่คอยเอาตัวนี้
ขอเราว่าสิให้อ้ายเจ้าพุ่น
โอ้
อืม
เจ้าเรามีแต่ตัวบ่มักให้อ้ายเจ้าเบิดให้เจ้าหน่อยฮะ
มาให้ มาให้แล้ว คอยเอาตัวนี้
ค่อยเอาอะฮะ
ตอนนี้ได้จะหมักว่าตอนนี้
ห่วยอย่าโยนแน่กว่าบักหำ
โอ้อันนี้บางใหญ่มามักเฮ้ย
ไอ้อายเจ้า
มามักออกตัวนี้
เบิ่ง
ส่งผู้ชาย
เจ้า
แม่นบ่
มีพี่น้องนะก็ไปให้เขาใส่เด้อคนนำ
โอ้
บ้านใกล้กันนี่แหละคนแถวนี้แหละเขาตัวใหญ่หั่นนะ
มันหมดพอดีดอกคนพลักเออนี่ฮะ
คนพลัง
พลัง
ฝรั่งนะได้คนในเมืองคนชิโนนี่
คนพลัง
บ่เขาเจ้ามีเงินเด้ แต่เจ้าคนรวยเนาะ
เออติ
เสื้อผ้าก็ใส่เล็กๆน้อยๆ
กิหลีนะ
เขาก็ปาโลด
เจ้าก็ซื้อใหม่
คนพลัง
เถือตัวนี้เจะบ่มักบ่ มักอยู่เพราะว่าตัวน้อยๆน่า
นี่ก็มักโย่โห น้อยๆ
เรามักตัวน้อยๆหัดหุ่น
ตัวนี้ช่างเพิ่นเสือค่ะ ดังค่ะ
เออ
มันแย่ไป
จังไดจะก็จังหุบขึ้นไปหั่นแหละจะไปแย่ง
จะได้เขาขึ้นไปคือเก่าเลยเนาะ
อัน
เออคือเก่า
นี้เสือผู้หญิงได้หะ เออ อันนี้ก็ผู้หญิงนี่ใส่กันหนาว
โอ้
เวลาหนาวเด้
พวกนี้บางใหญ่เอาไว้ที่นี่แล้ว มันบอกไว้
แขนยาวจะหน่อยหนาวเจ้าปัญหาเสือแขนยาวได้จะบ่มี
ป้าเชื่อประชักมันก็ใหญ่นะเหรอป้าเถอะ
เขาก็ใส่สบายสบายเด้
อ้าวเจ้าก็ใส่กับลูกเจ้าหนนะ
เออ
ไม่ได้แต่เรามัก อันใด แต่เรามัก
แล้วมักเสือไว้รุ่นได้แล้วยังรุ่นอยู่
นี่ไว้ใส่บัดยามหนาวนี่เสื้อแบบต่ำนี่ผ้าเสื้อต่ำ
เสือไปเล่น เปิดไปเล่นละวัน
ไอแลนด์บ่
Cậu em ho lờ hồi đó thì
แพรแลนหรือแพรล่าแล้วแซ่บบ่ได้กินขนมน่ะ
น่ะเสือกันยาว
Sếp
บัดห้องแล้วบ่อยากมา
Ừ, sơ rồi soi mò.
บัดมากินขนมบัด ตอกอย่างเดียวบาดนี่หมออ้ายหมูนแฮงคัก
อันนี้บ่อายหมู่นะ
แม่ลูกชายกกของสาวพรอีไลเพิ่นแหละนี่
บัดมาบัดแม่บ่อยู่คือว่าเป็นเนาะ
พากันไปหาอยู่หากินหยังคุมื้อนี่สาวพรวิไล
กินน้ำหมอกน้ำไม้
กินเป็นแต่หน่อไม้น่ะบ่
เออ
หาปูหาปลาเด้บ่มีบ่
บ่มีปลาดอกมี
นี่เจ้าใส่แบบนี้มันจังเย็นไปหาหน่อไม้กุจิโร่
บ่มักดอกเชื่อน
<laughs>
แต่ดังอายเราเด้อ
ก็บ่เคยได้กินพี่น้องเฮิงยังได้กิน ขนาดหมออ้ายยังสัตว์ใส่สัตว์ใส่แล้วว่า
เออหนึ่งรถ พอดีแหละนะ
เออชำนี้ไข่แน่คอยให้มักใหญ่แล้วคอยมามากเชื่อหัน เอามันไปช่างมามากอันนี้หันเอาเนาะ <laughs> เอาพอดีก็อิดเจ้าเด้อนาย
มักบ่มักก็เอาเบิดนั่นแหละของเพิ่นให้
อืม
อันนี้หันเอาหมดไผว่ามาเอาหัน
อย่าว่าว่าบ่มัก
ไว้นี่
อย่าว่าว่าบ่มักมักเบิดนั่นน่ะสิ
วักหมด
แต่ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งห้อยมันคือติเป็นเลือกเป็นแท้เขามาให้ยังสิ จะยังมีหน้าที่ติอยู่บ่ปัดสิว่า
อะไรเตะดอกอันนี้หันเอาหมด
FC เพิ่นสิว่าได้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอ้มักเบิดงามเบิดโอ้ขอบใจหลายๆเด้อว่าแนวนี้ อย่าไปว่าว่าโอ้ยก็บ่มักเด้อันนี้มันใหญ่ไป
มักหมด
หึบ่มักมันน้อยไป
มันใหญ่
บ่ให้เว้าเด้อบาดนี้เด้อ
เอาเลยเออ
โดยตี้
โดย
บ่จักอื้อจักเออล่ะบาดนี้
จนนี่ขนม
น้อยโพดเนาะขนมหั่นเนาะ เนาะสมิง
ไว้แล้วอันนั้น
เราอ่อนแอมฮะ
จะนอนมันหายได้
อ้ายกินเบิดเลยจังน้อยน้องสิอยากนำซุมเจ้าเด้อบัดฟ้าวกินให้มันเบิดเด้อ
อืมเราอ่อนแอมฮะ
เบิดแล้วก็เบิด
เขาบ่ค่อยได้กินก็เลยแบบ
ไม่เคยกินขนมกินเอากินเอาป้า
เห็นแล้วบ่น้องนะว่าน้องเสียน่ะ
เห็นแล้ว
ไปเสียจากมื้อ
สองหมูสามหมู
ว่าแล้วเสีย
หาย
หนีหายพี่น้องเอ้ย เนาะ
บ่เห็น
เออ
เฮ็ดได้ยังเสีย
มันไป พาชิบ
เราเสียเสียเสียนี่คือตายได้ คำว่าเสียนี่
เจ้าพรวิไลว่าน้องเราเสียเนาะ
เออ
เออ
เสียบ่
มันไป
ไปแบบว่าหายสิบ่เห็น
เออ บ่เห็น
แล้วว่าเสีย
พอแห้งผู้ตามหาเนาะ
โดย
ไปเห็นอยู่ไสอัน
อยู่บ้านโคละพู
ไปอยู่กับไผ
เขาแจ้งมาบ่
ไปพอดีแล้ว
เขาแจ้งมาบ่มี
เขาลงเพจในโทรศัพท์
โอ้
คันเขาบ่จับไว้นี่ไป
มันไปเลยเลย
บ่ได้เอาไปบ่ได้เอาไปนั่น ใส่กันกับคนหนึ่งอยู่ในตะแล้วนะสี่แยกตะแล้วนะ
อืมคน
ผู้หญิงอันนั้นก็นี่
น่ะยังหูเรื่องเด้อ
อันนั้นยังเราเมื่อนี่เราไปเมื่อเลยไปเลยเลยได้ให้ไม่ได้ไปเอานี่ไปเลยเลย
ไปเลยไปกินข้าวกินน้ำไม่ใช่บัด
เขาเอาให้เลยเราลืมทางลืมไปชังคนเกิด
ใครอยู่ยังมีผู้เอาให้กิน
เขาเอาให้
เลี้ยง น้องบ่เต็มแล้วก็ดิ หักผู้แลเนาะอยู่น้ำอ้ายพุ่นกับน้องอยู่นา เจ้านี่บ่ได้ออกมาหน้าจากมือเลยนี่
ไม่ได้ออกอยู่เฮือนเลยเลย
บ่ได้ออกเลย
บ่
ไก่กาเป็นแนวใดไข่กันเบิดแล้วบ่
ยังมาทันไข่
เสื้อสีกามันยัง
ยังอยู่ครบบ่
ครบ10 โตคือกัน
ยัง10โตคือเก่า บ่ได้ต้มได้แกงบ่
โดย บ่
ผัก ข้าวโพดสาลีหมักถั่วหมักหยังน่ะเป็นหมากก็
บ่เป็นแมงอันนั้นกิดแมงแดงๆฮะบ่เป็นเลย
แดงๆกิน
หมดเลยบักเฉลยบักหลายๆคอยปลูกหมด
อืม
บ่เป็นเลย
แมงไหม้กัดเบิด
แมงไม้กัด
คนบ่ได้กินซะแมงไม้กินก่อน
แมงไม้กินก่อน บักพริกแต่แมงไม้กินก่อนตะลึกซำนี่
อืม
โอ้วันนั้นเนี่ยเด้อเดี๋ยวนี้
อยู่เอาอันไอ้หยังก็ไปใส่
พริกก็มีแต่ฉีดยามันนั่นแหละ
เพราะว่ามียาเช็ดอันเหรอมันมียาก็ยามันมาเป็นไงเด้
อันนี้ดงดีดามันสิไปอยู่ติคันบ่ฉีดยาอย่างเดียว
เป็นยังจะมาอยู่อดีดา
ก็ฉีดเอาแหละ
ดีๆ
คันบ่สีกันนั่นเด้เอาใส่กวนกวนกวนใส่ถังแล้วก็หวด
อ๋อนั่นน่ะไปเอ็นโทย เจือละเก
หวดหวดบัดนี้
ลือลือได้
เอามีแนวสีดนี่จ้ะ หดหดหดใส่ใบใส่ใบมันโอ้ย
ตะกูออตอกวนมา
เห็น
ไปกวดคะแนนเอี่ยวมือเงยเฮ้ย ตะกูอ่อนอดิ
เบิดแล้วหมออ่านสิทาทางไปแล้วก็
<laughs> ปัง ไปหากินอยู่บ่เจ้าก็ดิ ไปอยู่หาฉีดบงฉีดเบ็ดน่ะ
ไปไป บ่ได้ไปปะ
หมอนี่มันแม่นสูบยาแล้วบ่นี่ บ่ปอก
บ่
ป่อง คือเห็นหมูนั่งเป่าตวดๆอยู่นะ
งูสูบคอยบ่ได้ชู
อ๋อ หากคือสิบ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเด็กน้อยแถวบ้านนี่เขาเป็นจังซั่นเบิดนั่นแหละ คันไปนำหมู่แล้วมันต้องเป็นแบบเดียวกับหมู่โลดหั้นนะ
โอ้ โดย คอยมาให้ไปน้ำหม้อได้ไปกับน้องไปหากินนะนี่ไป หมดมือหมดเวน
คันไปนำหมู่แล้วไปเบิดมื้อบ่
โอ้ย
หากบ่ได้
ไปลิน
บ่ได้บ่หรือว่าไปเล่นไปนำหมู่นี่
ไปเล่นชื่อๆนี่
<coughs>
มาเลย
ลูกเพิ่นก็มีแต่ผู้ชายเอ้ยต้อยพี่น้องเอ้ย <coughs> มันก็สิดื้อแหน่จักหน่อยแหละผู้ชายใหญ่มาจักหน่อยนี่จักเขาสิฟังหรือบ่แล้วบ่ว่าลูกไผแหละกับผู้ชายน่ะ
อืม
คันห้ามได้คันคุมอยู่ก็คุมอยู่ตอนเขายังน้อยนี่แหละ
14 15
อืม
คุมได้
ครับ
บ่กำลังนั่น
<coughs> ผู้ชายส่วนมากมันสิบ่ย้านแม่
แม่น
ได้สาพรนี่ไร
โอ้ย
มันสิบ่ย้าน
ลูกเจ้าย่านอยู่บ่ชาวพร
บอกเขาคอยเตะได้เลยบอกเตะให้หาย
<laughs>
เขาทำไมกินหากิน
เราบ่อยากมึงเตียว
คอยเตะเด้อน้อยๆช่ำนี้เด้อ
อืม
สมิงยังคอยเตะบุ้งดูนี่
มันหักบ่ลบเนาะ
ไอ้
สมิง
คอยเตะได้อยู่ผู้เดียว
คนใดคนใด
นี่ตัวนี้เจ๊จับตายอย่างว่าบุ้งดูเออ
น้อยๆจะเตะบ่
ตี
มันเจ็บอันนั้นน่ะช่วยๆอัน
ตีบ่แม่นเตะ
เฟิก เฟิกพยายาม
บ่ฟังมันเตะแหละ
มันเจ็บ จักไปสั่ง
ที่จริงข้าวนี่นะสิเอามาให้แต่มื้อนั้นพุ่น มื้อเขาถิ่มผีนี่
โดย
พอเขามาแล้วคนเต็มอยู่แถวนี้เขาเลย ออกไปพุ่น
เขาปองพี่พี่ตาย
เราเป็นบ่อยู่หมดนะ
บ่อยู่อีกซะบ่
เออ
โดย
จะไปเฮือนดีซะบ่
เราไปนะ
เออ คอยไปหนา
เอาบ่ได้ไปถิ่มผีนำเขาซะบ่
ไปปองพี่อายคอยคอยไม่ได้ไป
อ้ายเรามานะ
อยากลูก
เออ เปลี่ยนกัน
โดย
เรามาเรามันยังผ่านผีพิซซ่ามาแล้วเขาจุดผีเขา
อืม ทางไหนพี่ภาษาน่ะ
ผู้ทางลม
เออความห้วยตัวน่ะไปพู้นบ่
เออ
ความห้วยทางนั้นพุ่นเนาะ
บักข้าวให้เป็นบาทหมดกระตนกระโตป้านี่จัดนั่นเนี่ยตะไปลงไปตะไลตะ
ข้าวสารเครื่องกระสอบ25โลจากผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งไทยเด้อนี่เด้อ
โดย
จะฟังให้บ่ข้อยเว้านี่
เออ
เพิ่นฝากเงินมาเอออีแหละ
โดย
ข้อยซื้อข้าวสารน่ะ2สอบแล้วข้อยแบ่งไป4ครอบครัว
โดย
อันนี้คือว่าให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นรับรู้นำ
น้องเจอก็ได้
น้องเจ้าก็ได้นางอันแดงนั่น
โดย
ครึ่งหนึ่ง
ผู้ละครึ่ง
เจ้ากับน้องเจ้าคนละครึ่ง
โดยรู้จักอยู่ เฮ้ยลูกดาว
ครึ่งหนึงในกินจากมื้อ
ลายมืออยู่ดาว5-6 มือเท่านั้น
5-6 มื้อ <laughs> ครึ่งหนึ่ง5-6 มื้อได้บ่าวจอย
โดยเพิ่งเติม
อายจะมาเอาแล้วบ่นะเขา
ยังบ่ทันไปเอา
6 มื้อก็สอบหนึ่งก็ได้ประมาณ2
อืม
ทิศ
แสดงว่าพวกอยู่บ้านกับอยู่หน้านี่ ต่างคนต่างหากินคุ้มไผคุ้มมันหมดเดียวนี่
บ่เดี๋ยวมื่อเอาจังน้อยหมดเขา
บ่ได้ว่าพื้นของกินน่ะ
เออหากินไผหากินมัน
หากินไผกินมัน
โดย พวกอยู่นาหันบ่ หากินอยู่นาหากินน่ะหมอกน้ำไม้ หางมหองมหอยกินบ่มีอาหารกิน
หากินของธรรมชาติเนาะ
โดย
ผู้อยู่บ้านเด้ซะ
กินแกงหน่อไม้คอยเลยลังเทือ
แกงหน่อไม้เฮือน
โดย
ตัวมันหาได้
เออ
ตัวมันบ่แล่นบ่ปบเนาะ
โดย
กินคูเมอร์บ่แกงหน่อไม้นี่
กินเลยเลยของมือมากินหน่อไม้สิกินไปช่างจำเกลือ
ขุดจิรอ
ขุดจิรอบ่ได้ดอกอยากลูก
ขุดจิรอยังกบยังเขียดบ่ได้บ่
บ่ได้ก็อยากลูกน้อยนี่
บ่ได้ผู้อยู่นานะ
เออโจะฉะนั้นหันได้พอได้กิน2-3โตหันละ
กิโล2-3โต
โอ้
คือได้หน่อยเขาขุดขายได้หลายแท้
เออผู้หลายก็หลาย
นี่ เฮ็ดปวกก็ออกนี่ให้ลูกไปหาเด้อแต่งลูกไปหาเด้อ
เออแห่งแต่งลูกหันได้ยังได้เห็นลูกก็ได้
ให้เขาไปหา สินอนซะบ่มอนน่ะ
หลับบ่แห้งจะว่าสินอนบ่
เอ้ย โอ้ยเราตื่นแต่นอนแล้วเรานอนแต่หึงเลย
แต่งลูกไปหาหัวมันเป็นหยังอะน่ะคือเป็นบาด
มันเป็นบาดจักมันเป็นอะไรว่าจักกระตูแล้วค่ะ
ผมน้องนำมาจาก เด็กน้อยเป็นอีสุกอีใส
เต็มเตีนเนี่ยเบิ่งดูที
แต่น้องเจ้าย่อเฮือนนี่ได้ไปหาน้องจักเทื่อเลย
นี่ อะไรไป
บ่ได้ไปเลย
บ่นี่เบิ่งดูทีมันเป็นบาดมันคันมันเฮ็ดแบบนี้ ใส่ยาก็บ่ดีจักยาไปช่างที่ใช้ ยายังครูให้หันบ่ดี เบาเหลา
ครูให้
มันบ่ถึก
ถูกมันเป็นคัน
ยาคูนวัดนี่บ่
โอ้ ว่านี่ยาดีคันก็ว่าลูกคอยเป็นคัน แต่คอยไปบุญชงฮือหันเขาให้เงิน5,000เอานี่ คอย ไปเอาแพร่เราเอิญเราบอกนี่มาพี่มาพี่เอิญ ให้ขนมช่องท้องมันยังครูเลย ตอนบุญนั่นชงฮือบ้านกินกอกฮะเด้ ไปเบิ่ง
อ๋อ
ถือกับบักสมิงนี่แล้วทายาอยากบ่ดีมันคัน
และยาน่ะเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยดู หมดแล้ว
บ่ได้ทาหยังเดียวนี่น่ะ
ไม่ได้ทาอย่างมันโพงนี่มันโพงคุณแล้วมันคัด
เออ
ได้จักมันเป็นอะไรคน
มันแพ้
โอ้มันเป็นแผล
เป็นตุ่มอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นตุ่มที่มันห่อนไปกับมัน เฮ้ยลูก
เป็นอีสุกอีใส
ไปช่างลูก มาจักอันนี้ เห็นตุ่ม
มันห่มน้องเลยบ่ฮะ
โอ้อันนี้ก็ติมันอันนั้นแหละติมันห่อนมันให้ เฮ้ยขนาดเอาไปปลอนมา เพิก เพิก
โอ
มันแอบ้มันฮ้อนมันอยู่นะ
นอนก็คืนยังก็บ่ได้นอน
สร้างเป็นเห็นได้บาดนี่ หายาเนี่ยใส่มาใส่ให้ลูกมาบาดนี่ ยาดงยาแดงก็บ่มีบ่
บ่มีนะ
มันยาแดงใส่เจ้ามันสิแห้งเขาบ่จัก
สิมี ไม่จัก มันหอนนั่นนี่มันคัน
เบตาดี
นั่นแหละเบตาดีนนั่นแหละยาดมยาแดงนั่นแหละ
อันนั้น ติเกมันนี่มันเป็นบกบกบกมันเต็มนี่คอยกับเต็ดนี่นี่นี่มือคอยกับทายานันดีอันนี้มันเป็นเลยๆมันดีแล้วมันเป็นขึ้นเลยๆจักมันเป็นอะไร
เป็นผู้เดียวนี่บ่ลูกนะ
เป็นผู้เดียววักอันนี้ก็นี่คันนี่เบิ้งหลุดเจ็บนี่ติ
เป็นผู้เดียวบ่
ติ ติ
เป็นผู้เดียวในช่องหรอ
เออช่องคดให้ต่อผู้เดียวอันนี้บอกแปงไม่ได้เป็น
หมอแป๊กเด้ซะ แป๊กบ่ได้เป็น
สองคนนี่อันนี้เป็นผู้เดียวตอนนี้ก็ติดไปเลยจะเป็นไปชัง
ตาบ่นี่เป็นหยังซะ
หมอนี่
ขาวนี่ ขี้ตาบ่หรืออิหยังอันนั้น
กีตาร์มันไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ย
เจ้าบ่อาบให้มันบ่
โอ้ว่าไงนะ มันได้อาบให้เอ้ย
น้ำก็มีอยู่พากันอาบน้ำนี่เด้อเฮ้ย
ตอนแรง มี
บ่ได้อาบจากมือแล้วนี่คำนี้
เมื่อกี้ยังว่าบ่มีน้ำบ่
เราอาบได้เลยเราก็มาลินขี้ตม
เดี๋ยวนี้น้ำมีแล้วก็อาบดูอาบกันเลย
โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
ดู
ที่ว่าเพิ่นเมตตา สงสารเนาะ
หันหลังแต่ละหมอเสือขาวนะ
ฝากเงินมา ซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็
ติเป็นอะไร
เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งลาวเฮานี่แหละอยู่เซโนเนาะ
ปัดปากกาย ตีให้หน่อยเดี๋ยวอ๋อก่อนจะได้หาเตะได้หายืงฮะเลย
เอาเด้อขอเจ้าขอบคุณเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเด้อคนไทย
โดย
และก็คนลาวเสื้อผ้านี่ผู้ใหญ่ใจดีคนไทยน่ะเพิ่นชื่อบุปผาเด้อ
ซื้อบุพา
ฝากเงินมาโดยเอาบาดนี่ขอบคุณเพิ่น
โดย
นมหำ
ขอบคุณ นั่นน่ะ
เว้าได้แม่เจ้าหาพาลูกเว้า
ขอบคุณป้าดาเนาะ
นับมือดีๆทั้งลูกทั้งแม่นี่
จะบอกได้ เอานบเลยดินบ
แม่น่ะเอาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
พี่บุปผา
พี่ผู้พา
ที่เมตตา
ที่เมตตา
ฝากเงินมาซื้อข้าว
ผักเงินมาซื้อข้าว
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
ให้เจ้าลำเจ้ารวยเด้อ
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมันยืน
สาธุ
สาธุอายุต่อไปให้ร่ำให้รวยให้หังให้มีเด้อ
โดยโดย โดยโดยโดย
ผู้หลักผู้ใหญ่ ฉะนั้นเลย
ก็ซ้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอ๊
เนาะ
โดย
โดยเอาตามนั่นแหละพากันเอาข้าวไปเก็บว่านี่
ไปเก็บอะไร
กาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใดที่ว่าเขามาเบิ่งมาชมเด้อถ้าเกิด
ไปละไปลักผู้ใหญ่ โดย
เดี๋ยวเอาไม้มาคืนข่อยก่อน ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้แล้วพี่น้องเอ้ยอยากช่วยเหลือเนาะหรือว่ามียงมียาฝากมาให้บักคำหน่อยนี่ไม่ข่อยมาดู
โดย
ไม่ ฝากมาให้บักสะเมงขาวนี่แหละนี่เนาะ ก็เฮาก็ยินดีที่จะเป็นสื่อเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละขอบคุณเด้อ FC เนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วสำบายดีสำบายดี